สวัสดีพี่น้องป้องปาย ผู้ติดตามทางช่อง YouTube เซียงอึ่งเที่ยวเลย โอ้ไปทางที่ดีกว่า พาพี่พาน้องมาเบิ่งน้ำครับผม อันนี้แถวกุดปองนี่นะ กุดปองล้นแล้ว กุดป่องล้นแล้ว ปลาออกไปไหนหมด ใครจับปลามาบ้าง มาแบ่งปันกินหน่อย <laughs> น้ำกุดป่องเสมอกับถนนแล้ว อันนี้ทางไฟฟ้าครับผม ด้านนี้จะเป็นด้านไฟฟ้า ตรงไปก็จะเป็นวงเวียน แต่วงเวียนนี้เขาจะว่าน้ำหลายจังเด้อ อ๋อ สิไปบ่ฮอดเด้อครับเด้อ ย้านรถดับ นี่ละ ให้เบิ่งน้ำกุดป่องนี้นะ น้ำกุดป่องประมาณนี้ครับผม เสมอกันแล้วตอนเย็น อันนี้ตอนเย็นนะครับผม 17 นาฬิกา 28 นาที สิเลาะเบิ่งเท่าที่เราสามารถไปได้ เดี๋ยวเข้าไฟฟ้าก่อน ถ้ามาทางกุดป่องมา อันหม่องอันไฟฟ้านี่ออกไปคลองถมนี่พอได้อยู่ หม่องนี้ยังพอไปได้อยู่ แต่ถ้าจะตรงไปทางวงเวียนหอนาฬิกานั้นจะน้ำเยอะครับผม เราก็จะเลี้ยวออกทางคลองถมเหมือนเดิม เลี้ยวออกทางนี้จะพอไปไหนมาไหนได้อยู่นะครับ นี่นะ เลี้ยวออกทางนี้ ไปคลองถม แล้วก็จะออกไปที่ บขส. ก็ได้ หรือจะออกไปทางข้างโรงพยาบาลเลยก็ได้ครับผม พอได้อยู่ทางนี้นะ นี่ตรงไปเป็นตลาดแลงบ้านติ้วครับนี่นะ ทางซ้ายมือนี่เป็นบุ่งแสนหาดเด้อ คันเจ้าแอบซ้ายหลายแล้วเจ้าสิตกลงในบุ่งเด้อ <laughs> แต่ว่าน้ำก็สูงอยู่ รถเก๋งไม่ควรมา รถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ควรมา รถต่ำๆไม่ควรมาครับผม สูงพอสมควร จากเส้นใดอะ เส้นตะกี้เขาเอิ้นว่าแยกเกียนทองติ ที่ตรงมาตลาดแลงบ้านติ้วนะ แยกนี้สิไปตรงทางหน้าเป็นตลาดแลงบ้านติ้วนะ ออกมาจาก บขส. สินะ แถวนี้จะมีบุ่งแสนหาดนะครับผม แล้วน้ำเลยมันก็จะยูกันเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้น้ำแถวนี้สูงครับนี่นะ โอ้ สูงพอสมควรครับผม เห็นบ่นะ รถต่ำนี่สิจุเลยเด้เนี่ย รถต่ำอะ เอาไปเลี้ยวกลับดีกว่าเนาะ เพราะด้านหน้าก็รู้สึกว่ามันจะสูงพอสมควรครับ เราเลี้ยวกลับตรงนี้ก็แล้วกัน น้ำไหล น้ำแรงจังเด้อ นี่หน้าปั๊ม หน้าปั๊ม ส.สมศักดิ์ สส.สมศักดิ์ เขาเจ้า โอ้ย เขาเจ้าบ่ให้ไปแล้วว่านี่เนาะ สิเล่นหาทางเลี้ยวออกก่อนพี่น้อง บ่ให้ไปแล้ว รถติด รถไปยากมายากแล้ว เพิ่นไม่น่าให้ผ่านแล้ว เพราะว่าน้ำมันสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้ว ทางหน้าเป็นวงเวียนครับผม หาทางเลี้ยวออกก่อน เดี๋ยวจะได้ดี เพิ่นบ่ให้ไปแล้วล่ะครับ ทางในนะ หาทางเลี้ยวออกก่อน ว่าเพิ่นเกียร์ขนออกมากับปานนั้นพอ จะเลี้ยวออกแล้วครับ จะเลี้ยวออกแล้ว เลี้ยวออกทางไหนดีเนาะ ปุ้นนะพี่น้องเอ๋ย น้ำนะ น้ำนะ ข้างหน้าเป็นโรงเรียนอนุบาลเลย เพิ่นเลี้ยวขวาบ่ให้เลี้ยววะ ใส่สิได้เลี้ยวซ้ายแล้วพี่น้อง น้ำเต็มแล้วปุ้นนะ โอ้ เดี๋ยว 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 ลองเลี้ยวขวาด้วย เพิ่นให้เลี้ยวบ่ สงสัยไม่ให้เลี้ยวครับผม เลี้ยวซ้ายก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวมันจะไปกวนทางจราจรเพิ่น อ้ายยะ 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 หน้าโรงเรียนอนุบาลเลย ฝนก็บ่เซาจักเทื่อ ตกตายอย่างกระดอกกระเดี้ย อันนี้ออกไปทางภูหลวงผาสะ เพราะว่าไปทางในเพิ่นบ่ให้ไปแล้วครับผม น้ำมันสูงตี้เนาะ อันนี้หน้า กศน. ครับผม หน้า กศน. โถ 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 ผมจะไปหรือผมจะอยู่ต่อ เลี้ยวออกทางพุ้นกันนะ สิได้อยู่บ้านเนาะ หน้า กศน. ครับ หน้า กศน. เอาไปนำเพิ่น เพิ่นพาไปก็ไปนำเพิ่น ลงนั้นเพิ่นบ่ให้ไป เพิ่นให้เลี้ยวออกแล้วพะนะวะ โอ้ อย่าขี่เร็ว มันสะเทือนเข้าบ้านเขา ไปเลี้ยวออก ค่อยๆ ไป ขี่เร็วน้ำมันกระเทือนเข้าบ้านเขา แล้วเขาก็จะด่า <laughs> ตรงไปนี่จะเป็นสี่แยก แต่ก่อนเอิ้นว่าสี่แยกเมืองเลยคัลเลอร์แล็บ ที่ตรงไปมันจะเป็น ส.ทวีพันธ์นะครับผม เราก็สิไปเลี้ยวออกเลี้ยวขวาออกดีกว่า แล้วตรงไปเป็นวงเวียน วงเวียนน้ำสูงมากไม่ไปหรอกครับผม จะเลี้ยวขวาออกไปทางร้านศรีธรรม ไปออกเส้นถนนร่วมใจ ปาดโถ สูงมาก เข้าบ้านคนแล้วแถวนี้ มันบ่ให้ขี่เร็ว ขี่ช้าๆ เพราะว่าน้ำจะเข้าบ้านเขา โอ้ อาจจะเครื่องดับได้ ต้องรีบไปก่อนครับผม ไปก่อนเด้อ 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 เครื่องมันสิดับ โอ้ น้ำสูงครับ น้ำสูง โอ้ ไป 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 เครื่องสิดับ เครื่องสิดับ โอ้ ร้านศรีธรรมครับผม โอ้ ไม่ต้องเข้ามาหรอกครับ เครื่องมันจะดับ โอ้ อย่าพากันช้าหลาย ข้อยย้านข้อยเคียงข้อยดับ <laughs> ร้านศรีธรรม แถวนี้นะ ออกไปก็จะเป็นโรงเรียนอนุบาลเลยบัดเนี้ย ไป ประมาณนี้แล้วครับ น้ำอยู่ในเมียง ออกไปถนนมณีวรรณกันสิไปแมคโคร เขาเจ้าว่าทางพุ้นน้ำกันนองจัง ฝนก็บ่เซาจักเทื่อเนาะ โอ้ยเว้ย รถเก๋งแล่นบ่ได้แล้วค่อยว่านี้นะ นี่แหละ น้ำก็จะมาจบที่แถวโรงเรียนอนุบาลนี่แหละครับผม นี่แถวตลาดแลงบ้านติ้วครับ น้ำจากวงแสนหาดขึ้นมานี่นะ ก็สิดันกับน้ำเลยเนาะ ยูใส่กับน้ำเลยตีบัดเนี่ย โอ้โถ โถ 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 เข้าไปได้บ่ ได้เข้าไปได้บ่ เข้าไปได้บ่พี่น้อง เคิ่งล้อแล้วพอรถปิกอัพนะ เข้าไปตลาดแลงบ้านติ้วได้บ่ เบิ่งเด้อ ว่าสิไปได้บ่เด้อ <laughs> เพิ่นให้เอาไปก่อน โอ้ย มอเตอร์ไซค์ก็ไปได้อยู่ดอกบ่า เฮาก็ต้องไปได้ พุ้นนะ มี โอ้ย ไปบ่ได้ดอกว่า ตลาดแลงบ้านติ้วเนาะ หาทางเลี้ยวก่อนเด้อพี่น้องเอ๋ย อ่ะ